ส่วนความคืบหน้าการสอบสวนผู้ต้องหาในคดีเรือบรรทุกน้ำมันของกลางของโจ้ปัตตานีในส่วนของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะล่าสุดผู้ต้องหาก็ยังอ้างว่ามีการจ่ายส่วยให้กับตำรวจค่ะเพื่อที่จะเปิดทางในการลอบขนน้ำมันเถื่อนเข้าไทยโดยจ่ายส่วยหนักนะคะถึงเดือนละ ห้าถึงสิบ ล้านบาทติดตามจากคุณรัตนากรโต๊ะหมัดรายงานสดจากกองบังคับการ การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจค่ะคุณรัตนากรคะ
คุณผู้ชมครับตำรวจนะครับเตรียมคุมตัวลูกเรือทั้งแปดคนนะครับมาสอบสวนเพิ่มเติมที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับโดยคาดว่าจะเดินทางมาถึงนะครับในเวลาประมาณสองทุ่มของคืนนี้นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีคนใกล้ชิดนะครับของโจ้ปัตตานีนะครับได้มีการให้ข้อมูลอ้างว่ามีการจ่ายส่วยนะครับให้กับตำรวจเพื่อเปิดทางในการขายน้ำมันเถื่อนมากกว่าเดือนละสิบล้านบาทครับความเคลื่อนไหวนะครับที่กองบังคับการตำรวจปอสวันนี้นะครับยังไม่มีความเคลื่อนไหวมากนะครับคุณผู้ชมครับโดยตำรวจนะครับอยู่ระหว่างรอผู้ต้องหาในเรือสามลำที่หลบหนีนะครับเดินทางมาถึงซึ่งคาดว่านะครับจะเดินทางมาจากจังหวัดสงขลามาถึงกรุงเทพมหานครนะครับประมาณสองทุ่มครับก่อนที่จะคุมตัวเข้าสอบสวนเพิ่มเติมทันทีครับหลังจากนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าจะคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังนะครับที่ศาลอาญารัชดาครับ ชุดสืบสวนสอบสวนนะครับได้เปิดเผยกับทีมข่าว ThaiPBS นะครับว่าภายในสัปดาห์นี้จะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการวางแผนนำเรือบรรทุกน้ำมันทั้งสามลำหลบหนีโดยหมายจับนะครับที่เตรียมขอนั้นไม่ใช่ลูกเรือทั้งสิบห้าคนแต่เป็นบุคคลอื่นครับระดับผู้สั่งการคนที่ร่วมมือนะครับในการที่จะ นำเรือทั้งสามลำเนี่ยหลบหนีซึ่งถือว่าเป็นการขยายผลนะครับจากการสืบสวนสอบสวนและพยานหลักฐานครับโดยหนึ่งในบุคคลที่เตรียมจะออกหมายจับนะครับก็คือนายสหชัยหรือโจ้ปัตตานีครับเพราะจากการสอบลูกเรือของกลางสองลำที่ไม่ได้หลบหนีรวมทั้งลูกเรือแปดคนที่ควบคุมตัวได้นะครับจากเรือสามลำให้การสอดคล้องกันครับว่านายสหชัยเป็นคนวางแผนและสั่งการทั้งหมดครับเดิมนะครับจะให้เรือทั้งสามลำดัดแปลงสภาพและอยู่ในประเทศกัมพูชาครับแต่มีแหล่งข่าวนะครับได้บอกกับนายสหชัยว่าทางการกัมพูชากำลังช่วยทางการไทยนะครับในการตามล่าเรือทั้งสามลำอยู่และก็รวมไปถึงลูกเรือทั้งหมดด้วยจึงได้สั่งการนะครับให้เรือทั้งสามลำหลบหนีไปน่านน้ำสากลไปยังพื้นที่เศรษฐกิจจำเพาะระหว่างไทยมาเลเซียครับส่วนน้ำมัน สามแสนสามหมื่น ลิตรนะครับที่เป็นที่เป็นของกลางนายสหชัยนะครับได้วางแผนเจรจาค้าขายไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับเมื่อเรือไปถึงกัมพูชานะครับได้ขายต่อทันทีในราคาลิตรละ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทรวมเป็นเงินนะครับที่ได้จากการขายน้ำมันของกลางประมาณหกล้านหกแสนบาทครับ โดยเงินที่ได้นะครับนายสหชัยเป็นผู้รับทั้งหมดขณะเดียวกันนะครับชุดสืบสวนนะครับยังให้ข้อมูลว่านายสหชัยนะครับติดหนี้ มีการเล่นพนันนะครับและก็เป็นหนี้กว่าสามร้อยล้านบาทครับสาเหตุหนึ่งนะครับที่ต้องการเรือสามลำคืนพร้อมน้ำมันของกลางนะครับเนื่องจากต้องการนำเงินจำนวนมากนะครับไปใช้หนี้พนันครับ ทีมข่าวนะครับได้มีการพูดคุยกับคนใกล้ชิดที่คลุกคลีกับนายสหชัยและก็ถูกกล่าวหานะครับว่าเป็นเจ้าของเรือของกลางอีกสองลำที่จอดเทียบท่าอยู่ครับได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับอ้างว่าการส่งส่วยของนายสหชัยมีการพูดคุยกับตำรวจตลอดครับโดยจะคุยไลน์กับผู้กำกับอักษรย่อนอหนูเป็นหลักเนื่องจากทำหน้าที่เป็นแม่บ้านครับโดยอ้างนะครับว่าการจับเรือทั้งห้าลำน่าจะเกิดจากความไม่พอใจอะไรบางอย่างครับ พร้อมกับเปิดเผยข้อมูลนะครับเส้นทางการส่งส่วยในวงการน้ำมันเถื่อนนะครับเขาอ้างนะครับว่ามีมานานแล้วโดยแต่ละเดือนนะครับจะต้องจ่ายส่วยมากกว่าสิบล้านบาทครับ
ถามว่าถ้าที่ส่งส่วนส่งส่งไปส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
หลักราคาเท่าไหร่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในภาษาวงการเนี่ยหนึ่งขีดคือหนึ่งแสนหนึ่ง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 ก้อนคือหนึ่งล้าน
อ่า ครับ
เขาส่งกันหลายก้อน
แล้วถ้าคิดเป็นต่อเดือนละหรือต่อเดือนเนี่ยจ่ายกันยังไง
ก็ต่อเดือนนะครับก็น่าจะต่อเดือนละครับ
โอ้โหเป็นหลักล้านเลยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
หลักหลักหลักหลาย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 โลเลยครับหลายโลหลายก้อนนี่ครับ
ทีมข่าวนะครับยังสอบถามว่าเรือสองลำที่จอดเทียบท่าอยู่นะครับที่สะพานท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบนะครับเป็นของเขาหรือไม่เจ้าตัวนะครับบอกแบบแบ่งรับแบ่งสู้ครับพร้อมยืนยันนะครับว่าหลังเกิดเรื่องไม่เคยเข้าไปติดต่อให้ว่าไปตามกฎหมายครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้ต้องติดตามนะครับการทำงานของตำรวจกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับว่าหลังจากมีการแฉว่าตำรวจมีการรับส่วยเดือนละประมาณสิบล้านบาทในการปล่อยให้น้ำมันเถื่อนเนี่ยเข้ามาในประเทศนะครับจะมีการสอบสวนอย่างไรโดยเฉพาะผู้กำกับอักษรย่อนอหนูที่ถูกแฉออกมานะครับเรื่องนี้ต้องรอติดตามนะครับว่าตำรวจจะมี action และท่าทีอย่างไรและนอกจากผู้กำกับคนดังกล่าวยังมีตำรวจนายไหนรับส่วยอีกหรือไม่ครับ